แล้วก็ ตอบพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญพระองค์ไม่เคยตรัสอย่างนั้นเลย ตอนหลังพระพุทธองค์ก็ได้ ตรัส สั่งสอน ปัญจวัคคีย์โดยการแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นการแสดงทาง สายกลางไม่สุดโต่งไปทางการบำรุงบำเรอตนด้วยกามไม่สุดโต่งไปในทางทำให้ตัวเองลำบาก เป็นการทรมานตนเองทรงแสดง มรรคมีองค์8จากนั้นทรงแสดงอริยสัจสี่ พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรม พระพุทธองค์ก็ทรงเปล่งอุทานว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาโกณฑัญญะผู้เจริญได้รู้แล้วหนอ ในความหมายคำต่อคำก็คืออัญญาสิแปลว่ารู้แล้ว วะตะก็แปลว่าหนอโพก็ผู้เจริญโกณฑัญโญก็พระโกณฑัญญะ